สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะครับ เฟรมจากช่อง FB FreeDay ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเต็นท์ DOD Kamaboko 3M นะครับ ซึ่งเจ้าเต็นท์ DOD ที่เป็นทรงหนอนนี้ก็จะมีอยู่ 3 ขนาดก็คือขนาด S ขนาด M แล้วก็ขนาด L นะครับ ของผมเป็นขนาด M นะ ได้มา 29,500 บาทครับผม จะมีทั้งหมด 3 สี สีดำ สีครีมที่ผมใช้แล้วก็สีเขียวครับผม ผมก็จะมาแนะนำวิธีกางวิธีเก็บข้อดีข้อเสียของเจ้าเต็นท์ตัวนี้กัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ สเปคของเจ้า DOD Kamaboko นะครับ น้ำหนักถุงนี้นะครับอยู่ที่ 19.5 กิโลกรัมครับผม เมื่อกางเต็นท์เสร็จตัวเต็นท์จะยาว 6 เมตร 40 เซนครับผม แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่ 3 เมตรครับผม ความสูงเมื่อกางจะอยู่ที่ 195 เซนติเมตรนะครับ มีทั้งหมด 3 ห้อง ก็จะแบ่งเป็นห้องนั่งเล่น 2 ห้องนะครับ แล้วก็มีห้องนอน 1 ห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูไปทีละชิ้นเนาะว่าในถุงนี้เขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ เมื่อแกะถุงออกมานะครับ สิ่งที่ให้มาด้วย อันแรกก็คือผ้าเต็นท์ครับผม ผ้าเต็นท์เป็นผ้าเต็นท์ด้านนอกนะครับ ผืนใหญ่เลย อันต่อมาก็คือมุ้งห้องนอนนะครับ มุ้งห้องนอนภายในนะครับ 1 อันนะครับ แล้วก็เสาเต็นท์เป็นเสาอลูมิเนียมนะครับ ทั้งหมด 4 เส้นนะครับ เพื่อที่จะขึ้นโครงเป็นเต็นท์นอนของเรา แล้วก็มีเชือกนะครับ 8 เส้น แล้วก็สมอบกขนาดใหญ่อีก 28 ตัวครับผม แต่จริงๆตอนใช้ก็ใช้แค่สมอแค่ประมาณ 10 ตัวนะครับ ไม่ได้ใช้ถึง 28 ตัวนะครับ แต่เขาให้มาเผื่อ ประมาณนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเตรียมนะครับ ก็คือผ้ากาวชีทครับผม จะเป็นผ้าแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมสั่งตัดจากเพจไฟชีทไทยเป็นผ้า PVC ครับ แบบหนาๆเลย เพราะว่าจะต้องกางมุ้งบริเวณนี้นะครับ มันจะได้ไม่โดนพื้นดินนะ ผ้าเต็นท์จะมีสายรัดมาให้ 2 เส้นนะครับ ต้องแกะออกก่อนนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เอาเต็นท์ปูเป็นแนวยาวไปเลยนะครับ ตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะให้ตัวเต็นท์อยู่ พอกางผ้าแบบนี้เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนถอดเสา เพื่อนๆจะเห็นตรงสีดำๆนี้นะครับ มันจะมีช่องให้สอดเสาเข้าไป มีทั้งหมด 4 อันนะครับ หลังจากสอดเสาเสร็จนะครับ ทั้งหมด 4 ต้น หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ตรงบริเวณปลายเสาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นตุ่มๆ ที่เอาไว้สุบกับผ้าเต็นท์นะครับ มันจะมีรูให้เสียบนะ นี่ครับ มาดูกัน นี่ครับ รูนี้นะครับ เราก็เอาปลายเสาสุบเข้าไปเลยนะครับ โดยตอนสูบให้เพื่อนๆงอเสาไปทางขวามือนะครับ เพื่อนๆก็งอมาทางเดียวกันให้หมดนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราเสียบเสาก่อน ซึบเข้าไป ฝั่งนี้พอฝั่งนี้เสียบแล้วไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดผ้าขึ้นมา มองลงไปข้างใต้ครับ นี่นะครับ พอเปิดขึ้นมาก็จะมีรูเสียบเสาเหมือนกันนะครับผม แล้วตรงนี้มันก็จะมีเชือกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับ เชือกเส้นนี้ มันจะเป็นเชือกที่ยาวนะครับ ยาวจากตรงนี้ไปจนถึงตรงนู้นเลยนะครับ เพื่อที่จะใช้สำหรับดึงให้เสามันงอนะครับ ให้งอเป็นรูปโค้งนะครับ เวลาเราทำเต็นท์นอนนะ เราจะต้องจับปลายเสาตัวนี้เสียบเข้ารูตรงนี้พร้อมดึงเชือกตัวนี้ไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับเพื่อนๆ เอื้อมมือลงไปจับเชือกไว้นะครับ แล้วก็ผลักเสาขึ้นไปครับเพื่อนๆ ให้มันงออย่างนี้นะ เห็นไหมครับเพื่อน มันจะโค้งอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะงอมาเห็นไหมฮะนะ กระตุก เวลากระตุกเห็นไหม ตัวดันช่วยนะครับ อึ๊บ นิดเดียว อึ๊บ เรียบร้อย สุบแล้วครับ สองด้าน มันจะยากแค่ตอนสอดเสาอย่างนี้แหละครับ แต่ตอนขึ้นโครงก็ไม่ยากละ
A few moments later.
เล่นเอาซะเหนื่อยเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สอดเสาทั้งหมด 4 ต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เสียบเข้าไปตามรูนะครับ ทั้งสองด้านนะครับผม พอสอดเสาแบบนี้เสร็จสี่ต้นแล้วก็ตอกสมอฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่โค้งๆ ตอกฝั่งเดียวก่อน เปิดขึ้นมาเราจะเห็นตรงนี้ เป็นมุมผ้านะครับ ตอกสมอเข้ารูนี้นะเพื่อนๆ มีอยู่สองด้านก็คือตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอกแค่ตรงนี้ก่อนนะ ยังไม่ตอกตรงอื่นนะครับ เราเอาสมอมาตอกกัน ตอกเสร็จหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน อันนี้มันเป็น ผ้าเต็นท์นะนี่ตอก ตรงมุมล่างสุดก่อนนะครับ อันเดียว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บเปิดขึ้นมา นี่นะครับ นี่เป็นผ้าเต็นท์ ตอกแค่ตรงนี้นะครับ อันเดียวก่อนเลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆมาดูตรงนี้ นี่ เพื่อนๆเห็นเชือกสองเส้นนี้ไหม ให้เราจับตรงนี้นะครับ เชือกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ จับเชือกตรงนี้เส้นหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่ง จับตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ จับสองเส้นนี้พร้อมกันแล้วก็ดึงถอยหลังนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมค้อนแล้วก็สมอไปด้วยนะ เพราะว่าจะได้ใช้ล็อกเต็นท์ก่อน นี่เป็นการกางคนเดียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ ล็อกสมอไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เชือกสองเส้น เพื่อให้เต็นท์ KAMABOKO ของเรามันเป็นทรงหนอนก่อน นี่ครับ อ้อมมา นั่นจำตรงนี้ได้ไหมที่ผมบอก ที่เราตอกไว้2อันก่อนนะครับ มันก็คือตัวนี้นะ ที่ตอกตอนแรกนี่นะครับ นี่1อัน 2อัน เพื่อไม่ให้มันเลื่อนตอนเราดึงเต็นท์หนอนขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จัดทรงเลยนะครับเพื่อน นี่ได้เป็นทรงหนอนละ ก็เอาเชือกดึงให้ตึงนะครับ เรียบร้อยครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะ ตอกสมอนะครับ นี่ฝั่งนี้ ดึงเชือกเรียบร้อย แล้วก็เดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้เรายึดไว้ชั่วคราวนะครับ ตรงนี้ ทำเหมือนกันนะเพื่อนๆเอาสมอมาตอกบริเวณผ้าตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้พอตอกพื้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายเชือกนะ ให้ตอกเหมือนฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ตรงนี้จะมีตัวเร่งเชือกนะครับ สามารถปรับให้เชือกตึงได้นะครับ ดึงเลยนะครับนี่ ให้มันตึงๆได้นะ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ DOD KAMABOKO นะครับหรืออีกชื่อก็คือเต็นท์หนอน สามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับ กางคนเดียวก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ แล้วก็วิธีการกางมุ้งห้องนอนจะทำยังไงนะครับ มาดูข้างนอกก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ระบายอากาศนะครับเพื่อนนี่เป็นตีนตุ๊กแกนะ สามารถเอาลงได้นะครับ สามารถพับลงได้อย่างนี้นะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้งานเพื่อนก็ แกะออกมาแล้วก็แปะนะครับ มันจะมีตีนตุ๊กแกตรงนี้เห็นไหมครับ แปะไปเลย ตรงผ้าเต็นท์จะเป็น2ชั้นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ กางออกเหลือแต่มุ้งก็ได้นะครับ หรือจะกางออกหมดก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะปิดผ้ามุ้งลงนะครับ แล้วก็กางออกหมด รูดซิป ตรงนี้นะครับ ทางซ้ายมือ ขออภัยด้วยนะครับ ผมใช้มือเดียวนะ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ นี่นะครับ กางออกได้เลยนะครับ รูดซิป นี้จะมีตีนตุ๊กแกนะครับ ไปเรื่อยๆ รูดให้สุดเลยนะครับ ทำเหมือนกันสองข้างนะครับ โอเค นี่ครับ ข้างใน ใหญ่มาก ตรงนี้ก็สามารถม้วนเก็บได้นะครับ เดี๋ยวผมจะม้วนเก็บ ตรงนี้จะมีรูให้เกี่ยวนะครับ สังเกตห่วงตรงนี้ครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะมีอันนี้ ครับ แล้วก็สอดเข้าไปในห่วงเลยนะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ วิธี ม้วนเก็บนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ม้วนเก็บหาเสามาอีก2ต้นสามารถเปิดกลางเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้เต็นท์ได้นะครับ อันนี้ภายใน ภายในก็สามารถเปิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ2ชั้น ถ้าเป็นฝั่งนี้ เปิดแบบนี้ครับ นี่ ตรงนี้จะม้วนด้านข้างนะครับเพื่อนๆม้วนแบบนี้นะ นี่ครับ เป็นมุ้งเปิดแต่มุ้งก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่เปิดแต่มุ้งเปิดหมดก็ได้ครับผม จริงๆควรเอาสมอมาตอกยึดตรงเสาเต็นท์ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงรูนี่เพื่อไม่ให้เสามันเคลื่อนนะแบบนี้ นะครับ แต่อันนี้ผมขี้เกียจตอกนะครับ ก็ถ้าไปแคมป์จริงๆก็ตอกให้หมดนะครับ ทุกมุม เดี๋ยวเราเปิดผ้ากัน มีที่ล็อกเหมือนกันนะครับ2อัน เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วครับผม สามารถนั่งกินข้าวแล้วก็ดูบรรยากาศภายนอกรอบๆเต็นท์ได้นะครับ หาเสามาอีก2ต้นกางให้มันเป็นที่ข้างเต็นท์เพิ่มขึ้นได้นะครับ คล้ายๆว่ามันยื่นออกมานะ เพราะวันนี้ผมไม่ได้เอาเสามานะครับผม เข้ามาดูข้างในกัน ข้างในค่อนข้างกว้างนะครับ ใหญ่ด้วย ตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องนอนครับผม เราจะต้องเอามุ้งมาห้อย นี่ครับ มันจะมีที่ห้อยมุ้ง เป็นรูๆนะครับ สีดำๆ ต้องเอามุ้งมาเกี่ยวครับผม ให้เพื่อนๆมองหาสีแดงนี่นะครับ เห็นไหม อันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วตรงมุมตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน เอาสีแดงเกี่ยวสีแดงเลยนะครับ พอเกี่ยวเสร็จนะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูตรงนี้ จะเห็นเป็นเหมือนยางยืดแล้วก็ที่โค้งนะครับ นี่ มีอยู่รอบผ้ามุ้งเลย ให้เพื่อนๆเกี่ยวเข้ากับตัวเต็นท์ให้หมดนะครับ อย่างเช่นอันนี้ดูให้ดูครับ นี่จะเป็นห่วงดำๆแบบนี้นะครับ เกี่ยวไปเลยนะครับ ทำไม่ครบทุกอันนะครับ อันต่อมาเช่นอันนี้นะครับ รูอยู่ตรงนี้สอดไปเลย สอดให้ครบทุกด้านนะครับ ข้างในก็ต้องคล้องนะครับเรามุดนิดนึง มุดเข้ามา นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีรูนี้นะครับ รูนี้ก็ต้องสอดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่มาคล้องกับรูนี้ แล้วก็อีกมุมนึง อยู่ตรงนี้นะครับ เอา ผ้ามุ้งห้องนอนของเราสอดเข้าไปรูนี้ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ห้องมุ้งของเรา เป็นห้องนอนนะครับ จะแขวนกับเต็นท์แบบนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าที่วางของที่ใส่ของนะครับ เป็นตาข่าย2อันนะครับ มีอยู่2ฝั่งเพื่อนๆจะเอาอะไรมาสอดมาวาง ในนี้ก็ได้นะครับ เปิดให้ดูครับ นี่นะครับเป็นข้างใน อันนี้ก็มี2ชั้นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ชั้นข้างในผ้าเต็นท์แล้วก็ชั้นมุ้ง สามารถเปิดข้างในออกเหลือแต่ผ้ามุ้งได้นะครับเผื่ออยากดูวิวข้างนอกนะ นี่นะครับแยกชั้นแยกส่วนกันได้นะครับ เราไปดูข้างในกัน ก่อนอื่นเปิดให้หมดเลย ตรงหน้าเต็นท์ตรงนี้ก็สามารถพับเก็บได้นะครับมันจะมีที่เก็บตรงนี้นะ ตามสเปคห้องนอนนะครับสามารถนอนได้ทั้งหมด5คนครับผม กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ กว้างมากครับ สามารถใส่ที่นอนเนเจอร์ไฮได้แล้วก็มีพื้นที่เหลือๆเลยนะครับ มีที่ใส่ของให้นะครับเป็นตะข่าย ตรงนี้ก็สามารถเปิดระบายอากาศได้นะครับ เปิดให้ดู นี่นะครับ เปิดเหลือแต่มุ้งตรงนี้แล้วก็นี่ก็พับได้นะครับ นี่มีที่ คล้องเกี่ยวนะครับ ตัวรัดอยู่ข้างล่าง นี่ครับผม ก็ม้วนดีๆแล้วก็คล้องไว้นะครับ เผื่ออยากระบายอากาศนะครับเพื่อน ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับที่ใส่ของ แล้วก็สามารถเปิดได้นะครับ ระบายอากาศ หรือว่าจะเปิดหมดก็ได้นะครับเพื่อใส่พวกสายไฟหรือว่ากล่อง power box อะไรสายไฟต่อเข้ามาในเต็นท์นะครับ นี่ ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันนะครับ เปิดระบายอากาศได้นะครับตรงนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน มีตะข่ายใส่ของให้นะครับ นี่เป็นพื้นเต็นท์ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับพื้นมุ้ง แนะนำว่าต้องมี ground sheet ด้วยนะครับเพื่อนๆห้องนอนเปิดได้2ฝั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูห้องนอนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากนอนโล่งๆก็เปิดประตูห้องนอนตรงนี้แล้วก็เปิดผ้าเต็นท์ด้านนอกขึ้นได้นะครับ เช่นเดิมมี2ชั้นมีชั้นมุ้งแล้วก็ชั้นผ้านะครับ สามารถเปิดแยกกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนอนให้ดูนะว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับ ห้องนอนกว้างมากครับเพื่อนๆตามสเปคสามารถนอนได้5คนเลยนะครับ นอนให้ดูนะครับ อันนี้หัวชิด ยังเหลือพื้นที่เท้าอีกประมาณ50เซนอยู่นะครับ โอ้ใหญ่มาก นะครับนอนกิ้งในเต็นท์ได้เลย ถ้าใครไปนอนแคมป์กัน 3 คน 4 คนนะครับ พอดีเลย แต่ผมนอน 2 คนก็เหลือๆครับตัวนี้ ตามสเปคของเต็นท์นะครับ รวมข้างนอกแล้วก็ตรงสุดตรงนี้จะยาว6เมตร40นะครับ ส่วนความกว้างก็คือ 3 เมตรนะครับ แต่พอกางมุ้งแล้วข้างในอาจจะเหลือประมาณสัก น่าจะ2เมตร2เมตร70 2เมตร50ได้ครับ ความกว้างนะครับ เหลือๆเลย โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ การกาง DOD KAMABOKO ของเรา ผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้าเต็นท์ DOD KAMABOKO 3M นะครับ ก่อนอื่นพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีก็คือมีห้องนอนที่ขนาดใหญ่นะครับ สามารถนอนได้ 4-5 คนเลยทีเดียวนะครับ อีกข้อดีข้อหนึ่งก็คือสามารถปิดเต็นท์ได้ทั้งหมดเวลามีฝนตกหรือว่าลมแรงนะครับ อยู่ในเต็นท์สบายเลย หายห่วงครับผม ฝนไม่มีทางสาดเข้ามา หรือว่าเจอลมแรงตอกสมอดีๆให้ครบทุกด้านนะครับ ก็สามารถอยู่ได้สบาย เหมาะสำหรับไปเที่ยวหน้าฝนแล้วก็หน้าหนาวครับผม อยู่ในนี้อุ่นมากเวลาเจออากาศเย็นๆนะครับ หรือว่าเวลาเจอฝนตกหนักๆอยู่ในนี้ก็สบายหายห่วงครับผม แต่ก็จะมีข้อเสียหลักๆก็คือมีขนาดที่ใหญ่ เก็บยากกางยาก อาจจะต้องใช้การกางทั้งหมด 2 คนช่วยกันนะครับ เมื่อกี้ผมกางคนเดียวก็เหนื่อยเหมือนกัน กว่าจะสอดเสาเสร็จ 4 ต้นนะครับ กว่าจะขึ้นโครงกว่าจะตอกสมอ บอกเลยว่าใช้เวลาเยอะมาก เหนื่อยมาก กินพื้นที่เก็บในรถเยอะนะครับ ก็หักลบกันครับเพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปใช้งานที่ไหนนะครับ ถ้าไปนอนสัก 2-3 วันก็น่าจะคุ้ม แต่สำหรับผมผมชอบนะ ผมให้ 9 เต็ม 10 นะครับ ถือว่าคุ้มค่า เราไม่ต้องกางไฟชีทเพิ่ม เรามีเต็นท์ตัวนี้แค่ตัวเดียว สามารถจัดโต๊ะกินอาหารบริเวณภายในเต็นท์หรือว่าทำอาหารภายในเต็นท์ได้นะครับ ถ้ามีฝนตกลมแรงก็แค่ปิดเต็นท์ลงครับผม วิธีการเก็บก็ไม่ยากครับเพื่อนๆ ทำย้อนกลับก็คือถอดเสาเต็นท์ออกนะครับ แต่ละเส้นแต่ละเส้นแล้วก็พับผ้าเต็นท์ให้มันเป็นแนวยาวนะครับ แล้วก็เอามุ้งทับลงไปนะครับ แล้วก็ม้วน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 เก็บ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิป footage ที่ผมเคยเก็บเต็นท์ให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่าวิธีการเก็บจะเก็บอย่างไร ส่วนวันนี้ผมก็จะกางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ วันนี้ขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บวันหลัง เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับ มีประมาณนี้ครับผม ครั้งต่อไปผมจะเอาอุปกรณ์ Camping ชิ้นไหนมารีวิวมาแนะนำให้เพื่อนๆชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ